เลิกงานมานะคะ ก็มาต้มตีนไก่ ต้มแบบตุ๋นนานๆ เลยค่ะ ให้มันเปื่อยในปากเลย ใส่ทุกอย่างที่มี ใส่เผ็ดๆ ด้วยค่ะ ยิ่งเป็นหวัดอยู่ คนเป็นหวัดเยอะค่ะอาทิตย์นี้ คนขาดงานเยอะมาก หอมจริงๆ เลย วันจันทร์เลิกงานมาก็ต้มตีนไก่ สั่งตีนไก่มาห้าถุงค่ะ น้องคนไทยเขาสั่งให้มาจากเมืองอื่น หอมจริงๆ เลย เสร็จแล้วนะคะ